ทำไม ทำไมรอบจัง
นี่ ปลาซิวทุกคน ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคู่ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับซองสี่ผู้ไทยอินดี้คือเก่านะทุกคน มื้อนี้ก็ทุกคนสิเกียมขึ้นด่านอีกแล้วเนาะ สิขึ้นไปหาเซอร์เบสอีกทุกคนไปขึ้นกับซาฟี่มาแหละ มื้อนี้เราสิขึ้นด่านทุกคนเบ็ดคือเก่านั่นแหละทุกคนเอ้ย เซอร์เบสเซอร์มองเนาะ ตอนนี้ก็ซิเซอร์นี่กันทุกคน เซอร์นี่สักสองหลัง มีแต่ปลาซิวว่าวทุกคน ตัวซ้ำนี้แหละ ว้าย เจอปลาล่า ปอด หน้าตานะ
ผมใส่เป็นเห็นตัวปลา
น้ำโคตรใสเลยทุกคน ไม่พอสีทอดเติบวะเนาะ มีความซิ มีความซิว้าว
เจ็บมันไม่ตาย
ปลาซิว้าว
ใส่ปักก็น้ำ
ตอนนี้ก็ค่อยสิเข้าไปเชื่อคนทุกคน มันเป็นที่กองละ อ๋อ เลิกแห้ง ทุกคนตอนนี้ก็ห้าวกระเซอร์อันเบสเมิร์ดแล้วนะทุกคนแต่เสียดายคือ มอนเซอร์ยังไม่ลายทุกคน เบสเมิร์ดก้อน <laughs> ไปนี้ก็สิขึ้นไปหาสำรวจเบิ่งทุกคน <laughs> เป็นแค่กับซีมาสำรวจเบิ่งทุกคน บางทีเธอหน้าหาสิขึ้นมาอีเนาะ ป้า ทุกคน คืองามแห้งทุกคน ป้าต้นป้า วันนี้เฮาก็สิย่างสำรวจต่อทุกคน เพราะว่า มื้ออื่นก็เฮาสิได้ย้ายลงไปนอนอยู่พูนอยู่ไฮสปีดคือเก่านะทุกคน มีเวลาอยู่นี่แค่มื้อเดียวนี่ทุกคน นี่เลยทุกคน อันนี้ก็สิเป็นเขาเอิ้นว่าด่านติ้วทุกคนอันนี้ คืองามเลยทุกคน ป้าทงยาอีกทุกคน สฟิล์มนะยังอยู่ลงพูดทุกคนท่านได้ขึ้นมาเนาะ เอาขึ้นมาก่อน ป้าทุกคน คืองามเลยตะเวนก็กำลังสีตกทุกคน อ๋อทุกคน นี่ อันนี้เราก็มาเจออัน โหสัตว์นะทุกคน สัตว์ที่แบบว่าเขาขึ้นมาปล่อยเนาะทุกคนขึ้นมาปล่อยไว้อยู่ในหมู่ด่านนี้เนาะ เพราะว่าเขาไม่ได้เลี้ยงเนาะทุกคนย่ำแล้งเขาก็สีปล่อยย่ำฝนก็สีปล่อยไว้ปั๊บละเลยแบบนี้เลยเนาะทุกคน ทางนี้นะ ส่วนหลายก็สิเป็นควายทางพุนและทุกคนทางฟ้าผู้พุนแล้วเนาะทุกคนทางเมืองวิระบุรีพุนแหละเขาสิปล่อยขึ้นมาทางนี้เนาะ อืมตะเวนก็กำลังค้ำคอยจะตกดินเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ นี่ทุกคน ตอนนี้ก็ ก็มาเจออันแคมป์เขานอนแล้วทุกคน เราสิลงไปเบิ่งก่อน สิลงมาสำรวจบ้างค่ะทุกคน ป้าทุกคนนี่สิให้เบิ่ง นี่ทุกคน ก็สิเป็นเงินหินแบบนี้เนาะทุกคน เป็นเงือบหินเนาะนี่ ที่นอนอยู่แบบนี้ นี่เลย อันนี้ก็สิเป็นแบบ เตาไฟแบบย่างของที่เขาเจ้าได้มาเนาะทุกคนแบบ เป็นเนื้อเป็นพิเลอนี้เนาะเขาก็สิย่างไว้นี่เลยทุกคน นานกก็ยังยังกระแดงไว้เลยนะทุกคนสงสัยเขาน่าจะลืมมาเมื่อ นี่ทุกคน จะสิเป็นเงื่อนพินใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคน นี่ คุณอะไรทุกคน ไปชี้แจงคุณเลยทุก บอแต่ทุกคน อ่าทุกคน ธรรมชาตินี่คือสุดยอดเลยงามอะไรอ๋อ นี่ คุณกับฟิล์มเซฟแล้วคุณ ล้างหน้าล้างตาด้วยนะกับฟิล์ม
ยอดเลย ยังมัน ยังมันที่ไหน ดูหน่อย มา ไม่ไหวเลยเลย จะเปลวเปลว ทำไม ทำไมร้อนจัง สวยเวอร์ คนที่ลงไปแห้งที่ละ
อาบน้ำน้ำจางเล็กๆน้ำจางน้อยๆได้ทุกคน
ไม่เฮ็ดอหย่างวะ
ว้าวทุกคนโคตรงามเลย หลงฮักธรรมชาติแล้วทุกคน ล้มแล้ว พอคำว่านอน เมื่อเมื่อสั่น คือแบบหินนะคือ โคตรมือเลยทุกคน ว้าว
เป็นบ่แห้ง ตัวข้าแตก
คุณพี่ อืม อะไรนะ เดี๋ยว
นี่
มันนี่ เดี๋ยว โอ้ เอาเมื่อเอาเมื่อคัดผิวเอาเมื่อสีได้เลิงเลยเนี่ย
ป้างามเนาะ
น้ำ น้ำ มันจะฟูขึ้นมา เอาไปไป เย็นเย็นด้วยเย็นแห้งเย็นแห้ง โอ้ย โอ้ โอ้
สรุปลงมาเลย <laughs>
ฟังกันเลยเดี๋ยวนะ เธอ เธอจ๋า
บ้า
ทำไมมันมันดูแบบว่าฉันจะประหลาดแล้ว
คือแบบว่าทุกคนน้ำสร้างนี่น้อยนึกอะ เลิกแห้ง โอ้
ไม่ได้ฮะสิขึ้นไปเบิ้งนังเทิงดูทุกคน ตอนนี้ฮะก็สิขึ้นมาเบิ้ง มันสิเป็นด่านนะทุกคนเป็นก้อนหินทั้งหมดเลย ป้า คืองามแห้งทุกคน ติดใจแล้วอยาก อยากยกไปไว้ที่บ้านอ่ะ หลงรักธรรมชาติไปแล้ว ป้าแต่ทุกคนทางคุณก็ น่าจะเป็นก้อนหินเนาะทุกคน เพราะว่าสิขึ้นมาซ้ำนี้ก่อนเนาะทุกคนป้าป้าเฮากับสิลงไปอันนั้น ไปยามเบสเฮาเนาะ เซอร์ตั้งแต่เหิงเลยไม่ได้ยามเลยประเดี๋ยวขึ้นสไลด์แต่ขึ้นมาลิ้น เฮากับสิละลงไปทางนี้นะทุกคนได้ยินเสียงน้ำตกน่าจะมีน้ำตกอีกบ่อนหนึ่ง ป้าทุกคน อ่ะบัดนี้เฮาก็สิเลาะลงเลยนะทุกคน แต่ฟิงไปยังอยู่หลังพุ่นทุกคนยังอันนั้นไปหาเลาะเบิ่งธรรมชาติอยู่ ส่วนข้อยก็สิไปเบิ่งน้ำตกก่อนทุก ไป ไปเบิ่งน้ำเดียวเลยทุกคน ป้าทุกคน ป้าทุกคน นี่ นี่ป่าเลย ป่าซิ่วแล้วทุกคนป่าซิ่วกับแบบมีแต่ตัวเยอะๆทุกคน เอาไปเบิ่งน้ำตกอีกจักหน่อยก่อนทุกคน อ่าทุกคน เป็นแต่ขึ้นมานั่ง นั่งชมวิวเลยทุกคนเดี๋ยวนี้ คือตั้งเลยเนาะ เริ่มไปสิลองนั่งเบิ่ง นี่เลย อืมคักเลยทุกคนเลย คักเลย อืม งามอะไรทุกคน นี่เลยทุกคน อ่าสิเราขึ้นมาซับนี้เนาะทุกคนบัดนี้ห้าก็สิลงไปยามเบ็ดก่อนเนาะ ไป ลงไปยามเบ็ดก่อนนะ เป็นน้ำเดียวเลย ว่าปลาไปเลย นี่
ได้แต่ปลาคอตัวนี้น้อย
ปลาคอ
ปลาคออันเดียวกันนะบอกชนิดเดียวกันเนาะ
โคปลาคอหน้าเลย ปลาคอหน้าทุกคน
มาเบิ่งกันมาเบิ่งกัน นี่เห็นบ่เห็นบ่โอ้ทุกคน
ปลายัง
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกปะ
ปลาดุก
มองเอาขึ้นมาเลย อ๋อทุกคนสฟีมาแล้วนี่
มันปลาดุกแล้วทุกคนโอ๊ยลืมลืม
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นบกนะ
ลืมลืมลืม
เอาขึ้นเทิงพุ
เอาขึ้นดินใส่นี่เนาะ
บอพุพุพุโอ้ยพูดเต็งอันนี้ยันมันตกหนำอีก
เอาขึ้นปุ๊บ เดี๋ยวมาทั้งที่ทุกคน อึ๊บ มันลืม่แห้งต้องระวังเนาะ
นี นี่
มันพองไหม อ๋อมีมีดเนาะ
ใส่มีด ตัดเงงมันก่อนนะ ถ้ามันปักนะคือเจ็บเลยทุกคน ตัดทางหน้ามันนะ
โอ้เลิกเติบได้ เลิกแห้ง โอ้มีได้จ้ะคะ ได้บ่ฮัก
เฟซฮักเลยทุกคน
เบสฮักเลยบ่ได้ซ้ำ
ถ้าให้กินก็ต้องระวังนะแม่นี่
ปาดเอา
นี่ทุกคน
ปะไปลุ้นน้ำเบิ่งน้ำกันอีเนาะ ว่าเฮาสิได้จักโต สิมานบ่มื้อนี้นะ
ที่มันคือมือนั่นบ่เนาะ นี่ทุกคน พอมาแล้วคือปากเลยเนาะทุกคน นี่มาดูน้ำเดียวเลย ปลาซิวทุกคนนี่ ตัวบักเยอะนะ นี่ ปลาซิวว้าว ปลาซิวก็ยังกินเบ็ดแล้วทุกคน จักน้อยจักง่ายจนกินเบ็ดได้ เอาไปเซอร์อีกก่อน นี่เลย ปลาซิวว้าวทุกคน นี่มาลุ้นน้ำเดียวเลยทุกคน นี่ปลาคอทุกคน คือปลาคอกั้งเลยนี่ นี่ ปลาคอกั้งแบบนี้ทุกคน ปลาคอกั้งปัดหน้าแหลมทุกคน ไม่ได้คือเฮาได้อยู่ตอนนั้นเลยนี่ ตอนนั้นนะหน้าปุ้มเนอะทุกคนอันนี้คือหน้าแหลมเลย ไปยัง
ปลาซิวว้าว นี่ทุกคน โอ้โห โอ้โห ปลาคอทุกคน นี่ ปลาคอ
ปลาคอ ปลาคออย่างปลาคอข้าวต้มพอเนาะ
ปลาคอข้าวต้มบ่
อืม
เห็นบ่นี่ นี่ทุกคน
ว่าปลาคอก้างผัด
มีแมนด้วยปลาคอกั้งนะ
ปลาคอก้างก็น่าจะน่าปุ้มเนาะ
ปลาคอ ชนิดหนึ่งอันนี้นะหน้าแหลมนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาบดมาหมดนี่ก่อน โอ้ย
พูดมาเลยนี่ทุกคน
โอ้พี่เดี๋ยวเขาเอิญเนี่ย
ปลาคอข้าวต้ม
ปลาคอข้าวต้ม
เออห้องถือไซโน่
ปลาคอข้าวต้ม
น่าเราจะกระซ้ำนะ
นี่ปลาดุก
มืออื่นว่าจะไปหาหน่อไม้ไม่เห็นลอยลองทำห้อยหน่อไม้น้ำเนื้อลองเว้า
ทำไมปะ
หน่อไม้อัน
ไม่ได้
หน่อไม้นี่ล่ะหน่อไม้
ไรนะ
อือ ลองเราพูดเนี่ยครับลอยแขนทำห้อย
นี่
ไม่ได้กินตีโง่นะ
ตอนนี้ก็เฮ็ดกิน
ใส่ได้
ตอน
เนาะทุกคนโคกันได้
หัวเจ็บ
โคกันใน
อะไร
กันในกับจักน้อยจักง่ายทุกคน
มีโทษคนมอง ห้าคนกิน
เออเอาน้ำเซอเอาน้ำเซอ
ห้าคนกินได้ของพวกละข้าม
จำน้ำ เซออีกหน่อยหนึ่งจำน้ำมัน เออพอ
มันก็สิเกมต้มปลาทุกคน
โอ้แต่ป่ามันเนาะมันเหือกเนาะ
ปลาเซอร์เบต ตอนนี้เราก็สิมาซ้อมยอดกันแค่นะทุกคน สิมาเซอร์โคกันใน
กันเลยกระเหาะกระเหาะกันเลย
มันดีเนาะเพื่อนรู้เนาะอู้ เขากินดู
โยเบิ่งแต่ว่ายิ่งกว่ามันโหที่ดีก็ต้องตีสมมติ
โจกินแซ่บ
เสียดายมัน
ยังดูน้องยังคน
เสียดายไปที่คือน่าเจ็บปักน้อยมาก
ทำมันวิ่งที่กูยอมนั่นน่ะ
นี่ทุกคน
ให้บอกน้อยมันโตแล้วมันโหดีแบบไหน
อืม
เจอยอดกดแคน
มันก็มันอยู่ในเหตุการณ์ตรงนี้
อืม
น้อยจะไปยิ่งเขาก็โซ่ยแบบนี้
อืม
ตอนนี้ก็ต้มปลาห้ากระซุปแล้วนะทุกคน
เพชรอยู่วะเนาะ
พร้อมป่นเลยมัน แจ่ว
มันจะเพชรอยู่วะเนี่ย
นี่ยังหน่อยหนึ่ง
เพื่อนเราที่มันมา
ไม่ได้ตัวนั้นแก้มือนี่
แม่แดงนั่นแม่แดงหัวหน้านะ
อืมถ่ายปกโชว่า
มา
บ่ เบิ่ง
ถอดเกือบหนังเสือคักแด้เฮ้ย
เชื่อบ่คิดนี่มันเชื่อยันมันเฮ็ดมันเข้าทาบ่เลยนะ
ที่มาดู
มันสิ
มีพ่อเอาคือไปโนมาตั้งเลย
คันบักนี้คันบักนี้เฮ็ดกินเฮามีตีจัก
อ้าว
บักอันนี้ได้มันคือโยด
กินข้าวท้าหมดเลยละ
บ่เฮากินก็
มันจะเข้มไปน้อยยังเล็ด
เกี่ยวจ้า มีข้าวท้ามีมีข้าวท้าอีก
มันเฮ็ดแต่เรื่องกินปัด
เจียวปลาดุกเจียวปลาคอลมมีด
มาวันนี้คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันให้เธอทุกคน พอมีแห้งให้คลิปต่อๆไปเนาะ พอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
อืม ทำไมฉันยังขม ก็คือเว้นนี่เลย
โยโนหากระต้มนึ่งข้าว
เว้นมันหวานรวมลง
บ่หลายเนาะเสียจุเนาะ